สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันมีเรื่องเล่าจากทางบ้านมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณจีนส่งมาเล่า คุณจีนเล่าว่าในสมัยก่อน ตอนที่ยังเป็นเด็กประมาณ9 ขวบ พ่อกับแม่ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ บ้านหลังนี้เพิ่งโอนมาเป็นชื่อแม่ของเราเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ตั้งอยู่กลางชุมชนเงียบสงบในอำเภอเล็กๆ จังหวัดหนึ่ง ดูจากภายนอก บ้านไม้กึ่งปูหลังนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านคนอื่นนัก เพียงแต่บรรยากาศมันเงียบเกินไป เหมือนบ้านที่ไม่มีใครอยู่มานาน ทั้งที่เพิ่งซ่อมเสร็จไม่นานเอง ฉันย้ายเข้ามาพร้อมพี่สาวชื่อมีน และแม่ พวกเราเลือกบ้านนี้เพราะราคาถูกกว่าที่อื่นเกือบครึ่ง ทั้งที่ทำเลก็ถือว่าดี แต่แม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร คิดแค่ว่าเป็นโอกาสดี พ่อไม่ค่อยอยู่บ้านนัก เพราะต้องออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ่อย เย็นวันหนึ่ง ฉันกับพี่มีนกำลังรื้อห้องเก็บของหลังบ้าน ก็ไปเจอกล่องเล็กๆ กล่องหนึ่ง วางอยู่ใต้ตู้ไม้เก่า กล่องนั้นเป็นกล่องเหล็ก มีฝากดสนิม และที่สำคัญคือ มันมีรอยดำๆ คล้ายถูกไฟเผาจนไหม้เกรียม ฉันลองเปิดดูข้างใน สิ่งที่เจอคือหมากเก็บ เก่าๆ10กว่าก้อนทำจากโซ่พลาสติกหลากสี ขอบเรียบมน แต่ทุกก้อนมีคราบดำเกาะแน่น เหมือนถูกควันไฟรมมา พี่มินหัวเราะ บอกว่า ดีเลยจีน เรามีของเล่นใหม่แล้ว ฉันก็หัวเราะตาม แม้ในใจจะรู้สึกแปลกๆอยู่บ้างก็ตาม คืนนั้น เวลาประมาณตี 2ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงแปลกๆมัน ดังแผ่วๆมาจากห้องนั่งเล่น เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพัดลมหรือเสียงสัตว์ มันคือเสียง แก๊ก แก๊ก เหมือนก้อนหมากเก็บ กระทบพื้นไม้ ฉันขนลุกทันที เพราะมันเหมือนเสียงที่เราเล่นหมากเก็บกันตอนกลางวัน ฉันค่อยๆเดินออกจากห้องไปยังโถงบ้าน มองลอดประตูห้องนั่งเล่น ภาพที่เห็นทำให้ตัวแข็งทื่อ มีเงาเล็กๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งกอดเข่าอยู่บนพื้น เธอกำลังเล่นหมากเก็บอยู่คนเดียว โดยโยนโซ่ขึ้น ก้มลงเก็บแล้วโยนต่อไปเรื่อยๆ เสียงก้อนโซ่พลาสติกกระทบไม้ ดังเป็นจังหวะชัดเจน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เด็กคนนั้นผมยาวรุงรัง ใส่ชุดนอนลายการ์ตูนเก่าๆ ที่ขาดเป็นรูตามแขนและขา ที่น่ากลัวคือ ผิวเธอดำคล้ำ มีรอยเหมือนถูกไฟไหม้เป็นปื้อนๆ แสงเงาจากหน้าต่างทำให้เห็นเป็นรอยพองแดงบนใบหน้า ฉันรีบถอยหลังกลับเข้าห้อง ปิดประตูแล้วดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมหัว พยายามทำเป็นไม่ได้ยิน แต่เสียงแก๊กแก๊กยังดังลอดมาให้ได้ยินตลอดทั้งคืน คืนวันรุ่งขึ้น ฉันเล่าเรื่องนี้ให้พี่มีนกับแม่ฟัง แต่พวกเขาไม่เชื่อ พี่มีนบอกว่า ฝันร้ายเองหรือเปล่า ส่วนแม่ก็หัวเราะ บอกว่าเราคงคิดไปเอง เพราะเมื่อวานเล่นของเก่าเลยเอามาฝัน ทั้งคู่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรนัก แต่สิ่งที่ทำให้ฉันมั่นใจคือ พอเดินลงมาดูที่ห้องนั่งเล่น หมากเก็บในกล่องไม่ได้อยู่ครบ มันหายไปหนึ่งก้อน หลายวันต่อมา เสียงแก๊ก แก๊ก กลายเป็นสิ่งที่ฉันได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะตอนหลังเที่ยงคืน และทุกครั้งที่เสียงดังขึ้น ฉันมักจะเห็นเงาเล็กๆ ผ่านประตูห้องนั่งเล่น เหมือนมีใครนั่งอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่ง พี่มีนก็ตื่นมาได้ยินเสียงนั้นเช่นกัน เธอเลยแอบเดินไปแง้มดูเองบ้าง แล้วกลับมาหน้าซีด เธอเล่าเสียงสั่นว่า เธอเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้น เหมือนที่ฉันเล่าเป๊ะ ต่างกันเพียงครั้งนี้ เด็กคนนั้นหันหน้ามา ใบหน้าดำคล้ำพองไหม้ดวงตาขาวโพลน และในมือไม่ได้หยิบก้อนหิน แต่เป็นชิ้นกระดูกข้อนิ้ว ที่โยนขึ้นโยนลงแทน เราทั้งคู่แทบไม่ได้นอนคืนนั้น รอจนเช้า รีบไปเล่าให้แม่ฟัง แม่เริ่มสีหน้าหนักใจขึ้นมา เธอถามเราว่าไปเจอของพวกนั้นมาจากไหน พอเราพาไปดูที่กล่องเก่าๆนั้น แม่ก็หน้าซีดแล้วบอกว่า อย่าแตะมันอีกนะ ก่อนจะเอาไปทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้าน บ่ายวันนั้นป้าสายเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน ก็แวะมาคุยกับแม่ แม่ก็เลยลองแกล้งถามป้าสาย ว่า ป้า หนูถามจริง ๆ นะ บ้านหลังนี้มันมีอะไรไหมลูก ลูกหนูได้ยินเสียงแปลกๆทุกคืนเลยนะป้าสายก็ถามว่า เสียงหมากเก็บหรือเปล่า แม่ฉันก็บอกว่าใช่ป้า ลูกสองคนมาเล่าให้ฟังตลอด เห็นเหมือนเด็กผู้หญิงด้วยนะป้า สักพักป้าสายก็เลยบอก ฉันเล่าแล้วเธออย่ากลัวไปล่ะ แล้วป้าสายก็เล่าเรื่องที่ไม่มีใครบอกมาก่อน หลายปีก่อน บ้านหลังนี้เคยเกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรในห้องนั่งเล่น ตอนนั้นมีครอบครัวอยู่ พ่อแม่หนีออกมาได้ แต่ลูกสาวคนเล็กติดอยู่ในบ้าน เธอกำลังจะวิ่งตามออกมา ดันนึกขึ้นได้ว่าลืมหมากเก็บที่ตัวเองรักที่สุดไว้ในห้อง เธอเลยวิ่งกลับเข้าไปหา แต่กลับสำลักควันไฟและเสียชีวิตอยู่ในนั้น หลังจากเหตุการณ์นั้น คนในละแวกต่างเล่าว่า มักจะได้ยินเสียงเหมือนคนโยนหินเล่นตอนกลางดึก บางครั้งก็เห็นเงาเด็กนั่งอยู่ตรงห้องนั่งเล่น จนไม่มีใครกล้าอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไป บ้านจึงถูกปล่อยทิ้งร้าง และขายต่อมาหลายครั้ง แต่ทุกคนก็ทนอยู่ได้ไม่นาน จนมาถึงครอบครัวเรา เมื่อป้าสายเล่าจบ ฉันกับพี่มีนก็มองหน้ากัน รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที เพราะสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราได้ยิน มันคือวิญญาณของเด็กคนนั้นจริงๆ คืนนั้นเอง หลังจากเรารู้ความจริง เสียง แก๊ก แก๊ก ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังจากทุกทิศทางเหมือนล้อมรอบบ้านไว้ ฉันกับพี่มีน กอดกันแน่น น้ำตาไหลด้วยความหวาดกลัว และในความมืดสนิท เราได้ยินเสียงเด็กหญิง แผ่วๆกระซิบเข้ามาในหู ว่า เอาหมากเก็บของฉันคืนมา พร้อมเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก แล้วฉันก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิง พูดว่า มาเล่นหมากเก็บด้วยกันสิ และตามด้วยเสียงหัวเราะ ฉันกับพี่มีนกรี๊ดพร้อมกัน จนแม่ต้องรีบเข้ามาหา และนอนกับเราด้วยกันทั้งคืน จนรุ่งเช้า ฉันบอกแม่ว่า แม่เอากล่องหมากเก็บไปไว้ที่ไหน เขามาทวงคืนแล้วแม่ ด้วยความร้อนรน แม่ก็พยายามหา จนนึกขึ้นได้ว่าเอาไปทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้าน โชคดีที่ยังไม่มีรถขยะมาเก็บไป แม่หากล่องหมากเก็บนั้นเจอ และนำกลับไปวางที่ใต้ตู้เหมือนเดิม หลังจากนั้นแม่ก็ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านอีกครั้ง พร้อมบอกป้าสายว่าพวกเราอยู่ไม่ได้จริงๆ ดูเหมือนว่าเด็กคนนั้นจะยังไม่ไปเกิด เมื่อพ่อกลับบ้านมา แม่ก็เล่าให้พ่อฟัง แต่พ่อเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ประกอบกับพวกเราย้ายบ้านกันบ่อย จนชิน เลยไม่ได้ติดใจอะไร แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะคะ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์แชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ใน TikTok และ YouTube ไปด้วยนะคะ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลย แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหลอนตอนต่อไปค่ะ